สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน ครับผม เจอกันอีกแล้วกับช่องคนหาปลาบ้านนา Fishing วันนี้ก็ ยังไม่ได้ เข้าหมายเข้าบ่อเลย อีกประมาณ 3 วันนะวันเสาร์นี้ ก็คิดว่าน่าจะไปละ มี วันว่างแล้วครับ ช่วงนี้ทำงาน อย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาว่างเลย ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ แวะมาคุยกันแป๊บหนึ่ง ก็แวะมาเตือนกัน อันนี้ นี่ เมื่อ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละ เมื่อเดือนที่แล้วครับ ผมลงไว้ว่าผมจะแจกคันเบ็ดคันนี้ฮะ เป็นคันเบ็ด ของ Arcadia Convington ความยาว 6 ฟุตครับ ตอนนี้เวท 10-25 งานชะโด สั้นๆ สำหรับนาๆท่านไหนที่ สนใจอยากจะได้ครับ ผมให้ฟรีครับ อันนี้ แค่ไปคอมเมนต์ ไว้ ที่เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเก็บไปนี่ก่อน อึ๊บ แล้วก็ นี่ยังมีครับหัวจิก ปลายยางครับเฮดบัตผมไม่ได้ใช้แล้ว เป็น ตะขอเดี่ยว ตะขอเดี่ยวพวกนี้ครับนะท่านไหน เนี่ยใหม่ๆเลย แต่ไอ้ที่ใช้ที่เป็นมือสองก็มี อย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้ครับ ผมก็ใส่ไปไม่ค่อยได้ตีครับ ตัวเบ็ดยังคมอยู่เลย ผมไปใช้งานพวกงานแบกหลังงานอะไร งานเท็กซัสมากกว่าครับ ก็เลยไม่ได้ใช้พวกนี้ พอไม่ได้ใช้ก็ รู้สึกเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ เอามาแจกดีกว่า <laughs> ก็ มีอะไรกัน นี่สายฟูโรคาร์บอน ซื้อมาตอนนั้นซื้อมั่วซั่วเลย กี่ปอนด์เนี่ย100 ปอนด์ ใหญ่เบ้งเลย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะหา วันมาแจกให้ครับ ก็คอยติดตามเรื่อยๆครับ ว่าผมจะมาแจกวันไหน อ๋อฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผม มีตัวนี้ อันนี้แจกไม่ไหว <coughs> นี่เป็นลังกล่องใส่เหยื่อปลอม แป๊บนึงครับ ทั้ง อันนี้ผมขายครับ อันนี้ผมซื้อมา ซื้อมาจากร้านค้าญี่ปุ่นนะนี่ Make in Japan นะ จากร้านค้าญี่ปุ่น 2,200 มั้งประมาณนั้น สำหรับ ผู้ติดตามช่องผม ใครอยากได้ผมขายให้เลย ในราคา 1,200 บาท ผมส่งให้ฟรี แต่ถ้าเกิด เดี๋ยวผมจะไปลงขายในเพจด้วย ผมว่าจะลงขายสัก 1,500 1,800 ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิด นะ ทักมาหาผมนะ ใครที่เป็น ผู้ติดตามช่องผมเนี่ย ผมขายให้ในราคา 1,200 บาท มีทั้งหมด 4 ชั้น มันเป็นชั้นสไลด์อันนี้ แต่ละชั้นก็ใส่ได้ เกือบ 20 ตัวฮะ มีเกือบ 20 ช่องฮะ ยิ่งชั้นบนนี่มีเยอะเลย อันนี้เป็นงาน Make in Japan ครับ เหมาะสำหรับสาย นั่งนะ สายไม่เคลื่อนที่นะ อันนี้ข้างบนก็ไว้ใส่พวกอุปกรณ์เหยื่ออะไรเงี้ย อันนี้แขวนได้ อันนี้ก็แขวนห้อยๆห้อยๆได้ อันนี้ผมทำมาใส่เอง ทำมาตัด อะคริลิกมาใส่ทีหลัง ที่เหมาะกับสายที่ นั่งอยู่กับที่อะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักหน่อย มันไม่เหมาะกับการเคลื่อนย้ายบ่อยนัก ก็ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวทักเข้ามาในเพจเลย ก็กติกาไม่มีอะไรมากครับ นะ ที่เข้ามาดูท่านไหน อยากได้ กล่อง ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากได้กล่องครับซื้อกล่อง แต่ถ้าเกิด วันที่ 27 เนี้ยวันศุกร์เนี้ยผมจะแจกคันเบ็ด 1 รางวัล แล้วก็เป็นหัวจิกอีก 1 รางวัล ทั้งหมด 2 รางวัล ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ หลังจากที่ได้ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะติดต่อไปผ่านทางเพจตรงนี้ ไม่ต้องโอนค่านู่นนี่ใครทักไปอะไรว่าต้องโอนนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับ ผมไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ผมให้ฟรี ผมให้ฟรีๆไปเลย นี่ครับ ตรงหน้าเพจผมมันจะมีนี่ฮะ ผมลิงก์ เฟซบุ๊กไว้แล้ว เป็นเพจของผม นี่ อันนี้เอาไว้พูดคุยกันเอาไว้แจกของนะครับ แล้วก็เข้าไปถ้ากดรูปโปรไฟล์ผมเลย ดูที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็ตรงนี้ มาเม้นไว้ครับ แค่เม้นว่า ผู้ชมอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลข number ให้เนี่ยฮะ อย่างนี้ อันนี้เขาอยู่ number ที่ เลขที่2 คนนี้เลขที่1 ตอนนี้มี2คนแล้วครับ ตอนนี้เลขที่1ก็เดี๋ยววันศุกร์ผมจะมาจับ รางวัลแจก ให้ฟรีๆเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ค่าส่งก็ออกให้ด้วย คันเบ็ดก็ มูลค่าไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็พวกหัวจิกปลายยาง คือแบ่งกันไปใช้ดีกว่ามันเก็บไว้เฉยผมก็ไม่ได้ใช้ครับเผื่อไปตรงสายใครสายชะโดเนี่ยครับเอาไปใช้ได้เลยครับ ก็มาเตือนฝากกันไว้ก่อนมันจะถึงวันแล้วอีก2วันเองวันที่27นี้ใช่ไหมวันนี้25 26 27ใช่อีก2วันเอง อีก2วันเองถ้าใครอยากได้ก็เข้ามาไอ้นี้ได้เลย โอเคครับ ผ่านไปแล้วกับ งาน การแจกของ ต่อไปก็ วันนี้ผมมี เคล็ดลับอ่ะไม่ใช่ไม่ลับหรอกใครๆก็รู้ วิธีการต่อ shock lead ดีกว่าที่ผมใช้ เดี๋ยวผมใช้อันนี้เลยกันมันจะได้เส้นใหญ่ๆนะ ปั๊บ ความยาว วิธีการต่อ shock lead แล้วกันครับ ที่น้าๆต่ออยู่บางคนน้าๆที่เขาโปรแล้วเขาก็มีวิธีต่อที่มันแน่นหนาอะไรเงี้ยครับ สำหรับ เพื่อนๆน้าๆที่ ยังหาวิธีว่า อยากจะต่อ shock lead แบบไหนดีที่มันจะแข็งแรง แล้วก็เป็นปมเล็กที่สุดอะ ผมมีวิธีนี้มาแนะนำเดี๋ยวลองดูครับ ก่อนอื่นเลยก็ ตัดชอล์กเอาความยาวที่เราต้องการเลยอยากได้แค่ไหนก็ เอาที่ถนัดครับทุกคนถนัดไม่เหมือนกัน อันนี้ผมจะตัดเป็นตัวอย่างนะผมตัดสั้นๆก่อนเดี๋ยวอันนี้เอาไว้แจก ตัดแค่นี้พอ100 ปอนด์ซื้อมาได้ ผมก็ซื้อมั่วๆเมื่อก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้สายอะไรฟูโรคาร์บอน50 เมตร ยาว50 เมตรนะใช้ไป ลืมเลย เหนียวไม่เหนียวก็ค่อยไปว่าอีกเรื่องนะ ก็ ตัดช็อคมาแล้วแค่นี้เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องก่อน ให้มัน ใกล้ๆหน่อย ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้มั้ง ได้อยู่เนาะโอเค อันนี้เป็น PE ผมที่ยังไม่ได้ใช้งานเลย ผมก็จะเอาออกมาสักนิดนึง อันนี้เป็นสายหลักแล้วกันเอาไว้ทางนี้นะ โอเค นี่มาจัดการเรื่อง PE ก่อน เราจะใช้มือเนี่ยครับถัก ไม่มีเครื่องไม่มีอะไรมือถักเลยครับ ผมจะทำแบบนี้ฮะ เอาปลายพีนะครับมาพันกับนิ้วนางกับนิ้วก้อยไว้แค่นี้ สัก 2-3 รอบ นะฮะพอรู้สึกว่ามันอยู่แล้วก็ ยังไม่พออีก ขออีกหน่อย รู้สึกมันอยู่แล้วก็อ้อมขึ้นมาข้างบนไว้เลยอย่างนี้ แล้วก็พัน ไว้เหมือนเดิม นี้ แล้วก็ล็อกไว้ตรงนี้ฮะระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลางล็อกไว้ให้มันอยู่แบบนี้ ยังไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวมันหลุด ปั๊บโอเคเราจะได้แบบนี้ฮะ จากนั้นก็นี่เลยเอาสายช็อคที่เรา เตรียมไว้ พาดขึ้นข้างบนอย่างนี้ฮะ อ๋อผมลืมบอก การถักช็อคแบบนี้เขาเรียกว่า อะไรวะ FG knot FG knock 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 หรือ knot นี่แหละอะไรสักอย่างผมก็ไม่ค่อยเก่ง มันเป็นวิธีการถักช็อคครับแบบนี้ โอเคต่อเลย เอามาพาดข้างบนปึ๊บ แล้ววนลงข้างล่างพาดข้างบนนะพาด PE ตรงข้างบน PE ตัวเนี้ย แล้วก็นิ้วกดลงข้างล่าง ปั๊บ1แล้วพาดข้างบนทางนี้ ลงข้างล่าง2 1 2ตามทันไหมครับ น่าจะทันนะไม่ทันก็สโลว์คลิปดูได้ครับผมแบบนี้ฮะ ผมจะเอาปลายมันยาวมาสัก4 เซน5 เซนประมาณนะ ประมาณนี้ฮะ ปลายที่ไว้ขัดถัก เนี่ยครับวนลงข้างล่างแบบนี้ ปั๊บแล้วก็ลูด แล้วก็วนลงข้างล่างแบบนี้ครับแล้วก็ลูดสำหรับ ใครที่ลูดไม่เข้าเนี่ยฮะนี่ฮะปากชั่วเลย ครับ นี่ลูดไปละ ทำแบบนี้ครับ สเต็ปเนี้ยไปสัก อันนี้ผมจะเรียกเป็น1เซตเนี่ยลงข้างล่างกับขึ้นข้างบนเนี่ยฮะ แบบนี้คือ1แป๊บนึงครับ คือ1เซตผมจะทำไปสัก10 15 ครั้งนี่ได้ประมาณ5ละ6 6 7 8 9เหตุผลที่ผมต้องดึงทุกครั้งคือมันดึงไม่แรงครับก็เอาใช้ฟันดึงเอา สำหรับน้าๆที่เขาถักเก่งๆแล้วไม่ต้องใช้ฟันดึงครับ ก็ถักได้เพื่อจะให้มันเรียงตัวให้สวยงามแบบนี้ฮะ เท่าไหร่เนาะ8 9มั่ว10 1 12 13 lucky number ป่ะ สำหรับใครสายมูก็จะถักลง99 999อะไรก็ถักไปเลยครับ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้ มันก็จะเรียงเป็นชั้นๆๆแบบนี้ จากนั้นก็ปลดเลยครับเอามือจับบีบตรงนี้ไว้ก่อน แล้วดึงปลดออกมา ปึ๊บ ปลดลงมาเลยบีบอย่าปล่อยมือตรงนี้ฮะ ต่อไปเราจะทำการล็อก ไม่ให้สายมันขยับ ให้ นะจับสายเมนที่มาจากรอกอะครับสายเส้นยาวที่สุดอะ จับเส้นนี้ไว้แบบนี้ ล็อกไว้กับ ช็อคแบบนี้ครับ แล้วก็เอาสายเส้นสั้นนะครับ ทำเป็นบ่วง ร้อยเข้ามาแล้วล็อก พูดง่ายๆว่า มาคว้านมันไว้ครับมาล็อกมันไว้ปั๊บแค่นี้ครับ แล้วก็ผมจะพันมือนิดนึงแล้วผมจะกระตุกกระตุกมันหน่อย อย่ากระตุกแรงนะครับ มัน PE มันคม ผมกระตุกแค่ ครั้งเดียวแค่ทีเดียวแรกๆแล้วก็จับนี่ฮะจับสายช็อคเลยกระตุกกระตุก เพื่อให้ ที่เราถักไว้ครับ มันบีบมันรัดตัวทีนี้ปล่อยได้แล้วครับ มันจะได้รัดแน่นๆ เนี่ยฮะมันจะรัดแน่นขึ้น PE มันจะเปลี่ยนสีเลย นิดนึงโอเค แล้วก็จับเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับไอ้สายเมนตัวเนี้ยสายยาวเนี่ยสายที่มาจากรอกเนี่ยต้องเอาอยู่คู่กับ ช็อคไว้เสมอ แล้วก็ถักไปประมาณ ล็อกไว้ประมาณสัก 4-5 รอบ 2 3 4 5 5 รอบกัน 5 รอบโอเคแล้วก็ จับสายเมนแล้วก็ ดึงกระตุกกระตุกนิดนึงแล้วก็ นี่ฮะ นิดนึง เพื่อให้ PE มันรัดแน่นนะมันจะได้ไม่คลาย โอเคทีนี้ เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอน การจบ เก็บปลายตัวนี้ฮะ แล้วทำเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะปล่อยโค้งมาไว้เลยโค้งมาไว้ไม่ต้องกว้างมาก แล้วนิ้วหนีบไว้ ตัวนี้หนีบไว้ทำให้เป็นบ่วงแบบนี้ เห็นไหมฮะให้เป็นบ่วงแบบนี้ ซึ่งสายเนี่ยจะอยู่ด้านหลังช็อคฝั่งนี้ฮะ แล้วก็เอาสายเนี่ยวนเข้ามาในช่อง สักประมาณ 6-7 รอบ 2 นะครับ 3 4 5 6 7 โอเค น่าจะเอา9รอบ10รอบก็ ไม่น่าจะถึงนะมันถักมันจะถักลำบาก7รอบ8รอบ9รอบกำลังดี โอเคพอเสร็จแล้วให้เราปล่อยมือนี้เลยครับปล่อยมือนี้ แล้วมาจับ รวบไอ้สายเนี่ยสายเส้นสั้นเนี่ยฝั่งเนี้ย จับรวบมาฝั่งนี้ไว้ นะฮะ แล้วก็พันย้อนไอ้ตัวบ่วงเนี่ยพันย้อนกลับไปเลย พันย้อนกลับตัวนี้ ครับ มันจะคลายตัวย้อนกลับ ตัวนี้ครับ เอา นี่ พอคลายตัวหมดแล้วแบบนี้เมื่อกี้เห็นปะ หมดแล้วครับแบบนี้ เนี่ยครับ ให้เรา ดึงเส้นนี้ เนี่ยเส้นเล็กครับ ปั๊บเข้าไป ดึงเข้าไป จับฝั่งเชือกเส้นยาวเนี่ย ดึงเข้าไป แต่อย่าดึงแรงมากครับเดี๋ยวสายฟูโรมันหัก เนี่ยครับดึงพอประมาณก็อยู่แล้วครับ แค่นี้ฮะเสร็จเรียบร้อย ขออนุญาตปรับกล้องครับแป๊บหนึ่ง ก็ ช็อคที่ได้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ เรียงตัวกันอยู่แบบนี้ สวยงาม สวยหรือเปล่าสวยมั้ง จากนั้นให้เราตัด PE ตัดฝั่งสั้นนะอย่าไม่ใช่ตัดฝั่งยาวนะ ดูดีๆนะครับ ผมถักใหม่มาหลายรอบแล้ว เมื่อก่อนเนี่ย พอถักเสร็จปุ๊บนู่นไปตัดฝั่งยาว ตัดให้ PE ครับให้เหลือสักประมาณ มิล2 มิล โอเค ส่วนอันนี้ครับ สาย ชอคลีด ให้เหลือประมาณพอๆกัน อันนี้ผมช็อคเนี่ยผมแนะนำให้เอา พวกกรรไกรตัดเล็บตัดนะมันจะคมถ้าอันนี้มัน สายมันใหญ่พอกดปุ๊บปลายมันจะบานๆมันจะสะดุด นะครับ เนี่ยฮะเหลือสักประมาณแค่นี้นิดนึง พอนะเอาไปตีได้สัก โดนปลาสักตัวครับไปตีได้สัก 10-20 ไม้ฮะ นะจะตัดให้มันสั้นกว่านี้ก็ได้ครับแต่ตอนนี้ตัดอันนี้ก่อนเพราะว่า PE ชุดเนี้ยที่เราถักไปเนี่ย มันยังขยับตัว มันยังไม่ อยู่ตัว เดี๋ยวให้มันอยู่ตัวดีๆแล้วก็ตัดให้มันสั้นลงไปอีกนิดนึง ก็จะได้แบบนี้ฮะ ให้ดู ปั๊บ ก็จะได้สายช็อคแบบนี้ ตรงๆมันเป็นการเอา PE มาถักไขว้ไปไขว้มาเพื่อล็อก สายช็อคไว้ ข้อดีคือ มันจะลดการหักงอของ shock lead แล้วก็ ตัวที่มันรัดตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะสร้างแรงเสียดทานไม่เยอะ เวลาวัดปลาเวลาวัดอะไรหนักๆหรือว่ามันโดนอะไรหนักๆครับตรงนี้มันจะไม่เกิดความร้อน ถ้าเกิดความร้อนมันจะขาดง่าย โอเคครับ ก็หวังว่า วิธีการถักช็อคแบบนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่น้อยก็น้อยมาก สำหรับน้าๆที่ กำลังหาวิธีถักช็อคอยู่สำหรับน้าๆที่ เป็นแล้วเก่งแล้วก็ ขอบคุณมากครับที่เสียเวลารับชม สละเวลารับชม สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผม ไม่มีคำคมจะฝาก ไม่มีอะไรจะฝากครับ มีแต่ ของมาแจก อย่าลืมครับ ใครอยากได้ก็เข้าไปในเพจ กดติดตามเพจไว้ก็ได้ครับ หรือว่าไม่ติดตามก็ได้ครับ ผม เอาเดี๋ยวจะทักเข้าไปในเพจครับ มันน่าจะทักง่ายคุยกันง่ายมากกว่า ส่วน ใน YouTube ก็ ตอนนี้ กี่ท่านละ 90 ผู้ติดตามก็ ผมขอขอบคุณสำหรับ 90 คนผู้ติดตาม มากๆเลยครับ ก็ทุกหนึ่งผู้ติดตามเป็นกำลังใจที่ดีครับ ผมรู้สึกดีใจมากว่า หนึ่งคนที่เพิ่มขึ้นมาคือ เขาให้ความสำคัญ สละเวลามาดูช่องเล็กๆอย่างผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝาก ช่องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝาก คลิป เกร็ดสาระไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวอีก 3 วันผมจะ เข้าบ่อแล้ว มีเวลาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ ลูกเปิดเทอมครับ ก็เลย ไม่มีเวลาเลย ก็ต้องทำใจครับ ต้องเอาอนาคตลูกไว้ก่อน หาเวลาว่างๆจริงก็ค่อยไป โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ